I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ขั้นต่ำ 30,000 คน อดีตแข้งหงแดงลิเวอร์พูลกังวลเดอะค็อปออกมาฉลองแน่หากได้แชมป์ เจสันแมคคาเทียนะครับเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์อังกฤษที่แอนฟิลด์นะครับสาวกเดอะค็อปจะออกมาฉลองกันไม่ต่ำกว่า 30,000 คนอย่างแน่นอน เจสันแมคคาเทียนะครับอดีตฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลแสดงความเป็นกังวลว่าเหล่าสาวกเดอะค็อปจะมองข้ามมาตรการรักษาการระยะห่างทางสังคมและออกมาร่วมตัวกันฉลองกันนับหมื่นคนอย่างแน่นอนหากทีมหงแดงสามารถการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ในเกมที่พวกเขาลงเล่นที่แอนฟิลด์ ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ที่แอนฟิลด์โดยไม่เปิดให้แฟนบอลเข้าสนามแต่ผมก็เชื่อว่าจะมีแฟนบอลราว 30,000 คนหรือมากกว่านั้นที่ออกมาอยู่บริเวณหน้านอกสนามเพื่อฉลองแชมป์ เพราะเมื่อถึงตอนนั้นคงไม่มีใครสนใจสถานการณ์กันแล้ว ทุกคนเฝ้ารอช่วงเวลานี้มานานกว่า 30 ปีแล้วและแม้ใกล้จะการันตีแชมป์ได้แล้วนะครับทุกคนต่างๆก็ตื่นเต้นและไม่มีใครอยากจะพลาดช่วงเวลานี้ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากมายออกมาเฉลิมฉลองกันตามท้องถนน เจสันแมคคาเทียเคยค้าแข้งกับทีมหงแดงระหว่างปี 1995 ถึงปี 1999 มองว่าหนึ่งในทางออกที่น่าจะช่วยบรรเทาได้หากปัญหานี้เกิดขึ้นก็คือการจัดการเตะโปรแกรมที่เหลืออยู่ในสนามเป็นกลางซึ่งอย่างน้อยก็น่าจะช่วยลดจำนวนแฟนบอลที่จะไปฉลองแชมป์บริเวณด้านนอกสนามได้ โอ้ก็เป็นมาตรการที่รับมือยากนะฮะถ้าเป็นแอดมินก็ต้องไปเฉลิมฉลองเหมือนกันนะครับรอมานานถึง30 ปีนะครับมันอดบ่ไหวเลยครับพี่น้อง ฟีฟ่าอนุมัติให้พรีเมียร์ลีกสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ 5 คนและยกเลิกการใช้ VAR ชั่วคราว รายงานนี้จาก This is Anfield นะครับเกี่ยวกับการประชุมหาข้อสรุปโปรเจกต์ Restart ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากับบรรดา 20 สโมสรในพรีเมียร์ลีกผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ก็ได้มีข้อสรุปเพิ่มเติมที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีก 2 ข้อ นอกจากหัวข้อที่ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเตรียมเปิดศูนย์ฝึกซ้อมให้กับนักเตะได้กลับมาฝึกซ้อมกันในสัปดาห์หน้า โดยผู้ร่างกฎหมายของฟุตบอลทางฟีฟ่าได้อนุญาตขอเปลี่ยนแปลงกฎฟุตบอลชั่วคราวที่จะอนุญาตให้แต่ละทีมสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้มากถึง 5 คนต่อการแข่งขัน และก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้ตัดสินในห้องวิดีโอหรือ VAR ถูกระงับไปก่อนเป็นการชั่วคราว โดยข้อเสนอที่จะอนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นสำรองเพิ่มอีก 2 คน โดยทางฟีฟ่านั้นเพื่อปกป้องสวัสดิภาพของผู้เล่นเมื่อฟุตบอลกลับมาเตะกันต่ออีกครั้งท่ามกลางการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส และคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศหรือ IFAB ได้ให้ไฟเขียวกับแนวคิดนี้ทันที โดยที่ IFAB นะครับนั้นประกอบไปด้วยสมาคมทั้ง 4 แห่งสหราชอาณาจักรและองค์กรสหพันธ์ฟุตบอลหรือฟีฟ่าได้กล่าวว่าพวกเขากำลังร่างกฎหมายใหม่ให้สามารถใช้งานได้แบบชั่วคราวให้เสร็จสิ้นก่อนสิ้นปี 2563 เพื่อใช้เป็นบทเฉพาะกาลในอนาคตหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างโรคระบาดโควิด -19 ในตอนนี้ ที่ทำให้การแข่งขันฟุตบอลต้องพบกับความยากลำบาก โดยแถลงการณ์ของฟีฟ่านะครับกล่าวว่าเมื่อฟุตบอลเริ่มพิจารณากลับมาแข่งขันกันอีกครั้งทั่วโลกจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 คณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศ IFAB ได้ตกลงที่จะทำการแก้ไขกฎหมายของเกมฟุตบอลฉบับชั่วคราวตามข้อเสนอได้รับจากฟีฟ่าเมื่อปกป้องสวัสดิการของผู้เล่นสำหรับการแข่งขันที่เริ่มขึ้นหรือตั้งใจจะเริ่ม แต่มีกำหนดแล้วเสร็จสิ้นในวันที่ 31 ธันวาคมในปี 2563 IFAB ได้อนุมัติข้อเสนอของฟีฟ่าที่จะแนะนำการแก้ไขกฎหมายชั่วคราวดังนี้ 1. อนุญาตให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวสำรองได้ถึง 5 คนต่อเกมในการแข่งขันเพื่อลดการสัมผัสของนักเตะแต่ละคนในสนามเป็นเวลานาน 2. ยกเลิกการใช้ VAR ชั่วคราวสำหรับผู้ตัดสินที่ต้องนั่งรวมกันในห้อง VAR ห้องแคบๆและให้เกมไหลลื่นและจบการแข่งขันให้เร็วที่สุด โดย 2 กฎหมายใหม่ทั้ง 2 ข้อได้รับการอนุมัติจากทางฟีฟ่าจะถูกนำมาใช้ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาลงเตะกันในทันทีนะฮะ ลิเวอร์พูลระวังตัวเอาไว้ การีเนวิลออกเรื่องเตือนคู่อริลิเวอร์พูลครับว่าฤดูกาลหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่จะแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูล ออกมาให้ข่าวที่หวือหวาตลอดเลยนะฮะสำหรับแกรี่เนวิลอดีตยอดกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาพูดว่าฤดูกาลนี้ควรโมฆะไปแล้วและก่อนหน้านั้นบอกว่าถ้ามีแข่งต่อไปอาจจะมีคนตายเพิ่มมากกว่านี้ ล่าสุดก็มีรายงานจาก Sport Mail นะครับว่าแกรี่เนวิลก็ได้ออกมาให้ข่าวอีกครั้งว่าฤดูกาลหน้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาจะกลับมาเป็นผู้ท้าทายแชมป์พรีเมียร์ลีกแข่งกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้ออย่างแน่นอนในฤดูกาลหน้า แม้ว่าตอนนี้ทีมปีศาจแดงจะอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลทีมอันดับที่ 1 อยู่ถึง 37 คะแนน และเหลือการแข่งขันอีก 9 เกมสำหรับฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีฟอร์มที่ดีวันดีคืนในช่วงก่อนที่จะมีการปิดลีกหนีเชื้อโคโรนาไวรัสในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยความแข็งแกร่งในตอนนี้มาจากผู้เล่นที่เสริมทัพชั้นยอดอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์ส ช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งจากฟอร์มณตอนนี้ของปีศาจแดงก็ทำให้แกรี่เนวิลมีความมั่นอกมั่นใจว่าสโมสรเก่าของเขาสามารถถมช่องว่างที่ห่างจากลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้กลายมาเป็นทีมท้าทายแชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอน เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลกันหน่อยนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่วงที่สำคัญจริงๆสำหรับแมนยูเราค้นพบรูปแบบการเล่นแม้ว่าฤดูกาลนี้จะจบที่เรามีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลเกิน 30 คะแนนแต่ผมก็มั่นใจว่ายูไนเต็ดจะกลับมาท้าทายลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลหน้า แน่นอนนะครับว่าพวกเราจำเป็นจะต้องซื้อผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้าสู่ทีมประมาณ 3-4 รายในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้และทีมพวกเขาจะกลับมาแข็งแกร่งอีกแน่นอน โดยการแข่งขันนัดล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะ LASK ไปได้ 5-0 เมื่อ 8 สัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้านับดูดีๆแล้วเราก็คือไม่แพ้ใครติดต่อกันนานถึง 11 เกมแล้ว และนี่คือความแข็งแกร่งของปีศาจแดงฤดูกาลหน้ามันต้องสนุกแน่ๆ เพราะผมมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละคือทีมที่จะกลับมามีลุ้นแชมป์แข่งกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้ง แกรี่ เนวิลกล่าวทิ้งท้าย ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะจริงหรือเปล่า โรเบอร์สันเปิดเผยเจอร์เก้นคล็อปมีจิตวิทยาชั้นเยี่ยม แอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งของลิเวอร์พูลยกย่องเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายนะครับว่ามีจิตวิทยาที่ยอดเยี่ยมในการพูดกับนักเตะในแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์เปิดเผยให้เห็นถึงรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการของเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน ซึ่งคือความรักที่มีต่อผู้เล่น และความสามารถในการมองเห็นลูกทีมในแต่ละคนเพื่อให้นักเตะเก่งในงานของตัวเอง ในระหว่างพูดคุยผ่านพอดแคสต์กับปีเตอร์คลาสโรเบอร์สันอ้างอิงถึงวิดีโอหลังจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่คว้าชัยชนะเหนือสเปอร์เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งมีรายละเอียดความยาวถึง 6 นาที ที่เจอร์เกนคล็อปพูดกับนักเตะแต่ละคนด้วยอารมณ์อย่างแท้จริง ผมเห็นวิดีโอนั้นผมคิดว่านั่นคือหนึ่งจุดเด่นและเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาปรับให้เข้ากับสถานการณ์และผู้คนรอบตัวเขา โรเบอร์สันกล่าว เขารู้ว่าใครต้องการคนปลอบใจ ผู้คนอาจจะต้องการความรัก ผู้จัดการทีมบางคนทำใส่หน้ากล้อง แต่สิ่งที่คุณเห็นก็คือสิ่งที่คุณรับจากเขา สิ่งที่เขาเป็นต่อหน้ากล้อง และในการแถลงข่าวคือสิ่งที่เขาเป็น เขาไม่เคยเปลี่ยนไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 9 พฤษภาคมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับ เชิญชวนแฟนๆนะฮะกด Subscribe The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เอาไว้นะครับ ก็เป็นช่องรองจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนั่นแหละครับ ก็มีข่าวสารวงการลิเวอร์พูลทุกวันนะครับ มีเยอะมากมายนะฮะ เอามาจากทั่วทุกมุมโลกเลยแล้วกันนะครับ ก็มีเช้าเย็นให้ติดตามกันนะครับ แต่ช่องนี้อาจจะมีแค่ช่วงเช้าบางวันนะฮะ เนื่องจากว่าข่าวอาจจะมีตันแค่นั้นนะครับ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เป็นส่วนหนึ่งสาวก The Kop ลิเวอร์พูลทางช่องนี้นะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear.
To run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.